ถ้าจำเป็นจะต้องเลือกเอาไว้คู่เดียวเนี่ย ผมขอเลือก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ผมจะเอารองเท้าวิ่ง Racing Shoes หรือว่า Super Shoes นะครับ2รุ่นฮิตเลยละกันนะครับ2รุ่นที่มาแรงที่สุดประจำปีนี้นะครับ นั่นก็คือ Adidas Adizero Adios Pro 4 ครับ แล้วก็ Asics Metaspeed Edge Tokyo นะครับ คู่นี้จะเป็น Edge นะEdge หมายถึงว่าชื่อรุ่น Edge นะ โอเค เนาะนี่พื้นดำ Edge นะสองรุ่นนี้บอกเลยว่า คู่หนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะ รุ่นที่แบบเป็น super shoe สามัญประจำบ้านเลยก็ได้นะ เรียกได้ว่า คู่เนี่ยถูกนำเป็นเหมือน หมุดหมายอะ่ะถูกเอาไว้แบบเฮ้ยถามเวลามีรองเท้ารุ่นใหม่ๆมา ก็จะชอบถามว่าเทียบกับ Pro 4เป็นยังไง คู่นี้เทียบกับ Pro 4เป็นยังไงนะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เจ้า Edge Tokyo เนี่ยถือว่าปีนี้มาแรงนะครับ มาดีด้วยนะครับ แล้วก็มาถึง 3 รุ่นในซีรีส์ Metaspeed นะครับ ก็คือ Edge Tokyo Sky Tokyo แล้วก็ Metaspeed Ray นะครับ ซึ่งผมยังไม่มี 2 คู่นั้นนะ มีแค่ Edge Tokyo เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะมาตอบคำถามของเพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ คนที่รอคอยมานานจนไม่รอแล้วล่ะ <laughs> ผมว่าน่าจะไปซื้อไปจัดไปลองกันมาหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่กำลังรอดูอยู่หรือยังไม่ตัดสินใจอาจจะมีคู่นี้แล้ว แต่ยังไม่ได้ลองคู่นี้นะครับ หรืออาจจะยังไม่มีทั้งคู่ แล้วกำลังเลือกอยู่ก็คิดว่าคลิปนี้อาจจะพอประกอบการตัดสินใจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของรองเท้า 2 คู่นี้กันเลยครับ เดี๋ยวเรามาคุยเปรียบเทียบสเปค แล้วก็รวมไปถึงความรู้สึกของทั้ง 2 คู่นี้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ เอาเริ่มจากเรื่องไซส์ก่อนแล้วกันนะครับ2คู่เนี่ยผมบวกไซส์ 0.5 ทั้งคู่นะครับ ซึ่งพอดีนะพอดี เรียกได้ว่าทั้ง 2 คู่เนี่ยผมไม่สามารถใส่ตรงไซส์ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันจะชนนิ้วจะชนนะครับ มีความรู้สึกว่าตัวด้านหน้าเท้าเนี่ยจะสั้นกว่าปกตินิดนึง ถึงแม้ว่า Edge Tokyo เนี่ยผมว่ามันจะยาวกว่าปารีสนิดนึงนะนิดเดียวมีความรู้สึกว่าตัวโตเกียวเนี่ยจะเหลือพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมากกว่าปารีสแต่ผมก็รู้สึกว่าบวก 0.5 ผมก็โอเคกว่า เพราะฉะนั้น 2 รุ่นเนี่ยแนะนำว่าให้เพิ่มไซส์สัก 0.5 นะครับจะสบายนั่นเองนะ ต่อไปเรื่อง upper นะครับ upper ตัวนี้นะครับจะเป็น upper แบบใหม่ของ Adios Pro 4 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะผ้า สิ่งดีงามของเขานะก็คือวัสดุมันดูทนทาน วัสดุมีความทนทาน แล้วก็สัมผัสมันจะรู้สึกว่านุ่มสบายเท้านะครับ แต่ข้อสังเกตข้อติหน่อยก็คือเรื่องการระบายอากาศมันอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่สำหรับผมก็อยู่ในขั้นรับได้นะ แต่เมื่อเทียบกับนี่ Motion Wrap Motion Wrap ของทาง ASICS เนี่ยข้อดีคือระบายอากาศได้แบบดีขั้นสุดอะ10 เต็ม 10 นะครับ แล้วก็วัสดุดูดีนะครับ ความทนทานก็ไม่มีปัญหาทั้งคู่นะ แต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยผมว่าตัว upper ของ Pro 4 น่าจะทนทานกว่านะ เพราะว่าไอ้ลักษณะตะข่ายบางๆของทาง Motion Wrap เนี่ย ผมว่าเวลาไปเกี่ยวไปอะไรเนี่ยอาจจะเป็นรอยหรือว่าขาดง่ายเนี่ย ผมเป็นไม่รู้ไปโดนอะไรมีขุยๆขึ้นมานิดนึงแล้วด้วยนะ เพราะนั้นเรื่องความทน Pro 4 ทนกว่านะครับ แต่เรื่องการระบายอากาศเนี่ยผมว่า Edge Tokyo ชนะเลิศนั่นเองนะครับ ตัวร้อยเชือก ตัวเชือกรองเท้านะครับ ผมว่าไม่มีปัญหาทั้งคู่นะ เรื่องการมัดแน่นทั้งคู่ความยาวเชือกก็กำลังดี ความยาวเชือกกำลังดีนะครับ การไล่เชือกเนี่ยผมว่าโตเกียวไล่ง่ายกว่า อาจจะด้วยแบบตัวรูร้อยเชือกตัวเชือกอะไรมันสามารถไล่ดึงขึ้นมาได้ง่ายกว่า Pro 4นะครับ Pro 4จะต้องไล่ขยับให้ดีๆ เพราะว่ารูแล้วก็ตัวเชือกมันเหนียวนั่นเองเนาะลิ้นรองเท้า Pro 4จะเป็นแบบบาง มีบุฟองน้ำนิดนึงนะครับแล้วก็เจาะรูระบายอากาศไม่มีปัญหาลิ้นรองเท้าผมว่าโอเคเลยนะครับขณะที่ Edge Tokyo ปรับปรุงขึ้นมาจากปารีสนะครับเป็นแผ่นบางๆเลยบางกว่า Pro 4นะ Edge Tokyo เนี่ยแผ่นบางกว่า แต่ว่าปรับปรุงให้มันมีความยาวขึ้นมาได้พอดีมากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับตัวปารีสนะครับตัวลิ้นรองเท้าผมก็มองว่า ถ้าในเรื่องความบางเบาเนี่ยก็ต้องยกให้ Edge Tokyo นะครับแต่ในเรื่องความ support ตัวเชือกอะที่มันจะมารัดเท้าเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาผมไล่เชือกโตเกียวแน่นๆเนี่ยตัวเชือกมันก็มีอาการรัดหลังเท้านิดนึงละกันนะครับเพราะนั้นก็ดีแตกต่างกันไปแต่ถ้าพูดแล้วก็อาจจะชอบลิ้นของทาง Pro 4มากกว่านั่นเองเนาะมาที่บริเวณ heel cup เนาะ collar นะตัว Pro 4เนี่ย พัฒนามาครับว่าล็อกข้อเท้าได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับ Pro 3นะครับก็จะเป็นแบบ เป็นโครงบางๆไม่ได้เป็น heel counter แข็งๆนะครับเป็นฟองน้ำหนานูนๆซ้ายขวานะครับล็อกกระชับข้อเท้าได้ดีขณะที่โตเกียวเนี่ยโอ้โหผมอยากติเรื่องเดียวของรุ่นนี้เลยนะก็คือตัวบริเวณข้อเท้าเนี่ย มันลดปริมาณฟองน้ำลงนะครับคือมีพื้นที่เนี่ยลดฟองน้ำรอบๆลงนะครับแล้วก็บางเล็กลงด้วยนะครับเพราะนั้นปัญหาเดียวของ Edge Tokyo ที่ผมรู้สึกไม่โอเคไม่ชอบนะครับก็คือเรื่องการล็อกกระชับข้อเท้านั่นเองนะครับพยายามไล่เชือกรัดข้อรัดเนื้อลูปแน่นแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกขยับรู้สึกว่าไม่ค่อยกระชับเท่า Pro 4นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย Pro 4ก็จะล็อกกระชับข้อเท้าได้ดีกว่าแต่ช้าก่อนครับ ในเรื่องความใส่สบายเนี่ยถึงแม้ว่า Pro 4จะโทษครับถึงแม้ว่า Edge Tokyo จะล็อกกระชับไม่เท่า Pro 4นะแต่ Pro 4เนี่ย มันจะติดปัญหาตรงนี้นิดนึงก็คือตัวบริเวณด้านหลังเนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่าหลายๆคนน่าจะโดนนะผมก็โดนก็คือตรงเนี้ยมันจะงุ้มเข้าเอ็นร้อยหวายเรานะครับเพราะฉะนั้นเวลาใส่แล้วจะรู้สึกว่ามันมากดบางคนก็โดนกัดนะแต่ผมไม่โดนนะแต่รู้สึกว่าวิ่งไกลสุดก็คือ half นั่นแหละคู่เนี้ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมากดตัวเอ็นร้อยหวายให้รู้สึกว่า ระคายเคืองแล้วก็อาจจะรู้สึกเจ็บนิดนึงแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงกับกัดนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้แต่ของโตเกียวไม่มีปัญหานะครับแค่ปัญหาก็คือล็อกไม่ค่อยดีนั่นเองเนาะตัวน้ำหนัก นี่บอกเลยต่างนะ Pro 4 2คู่นี้ไซส์เท่ากันนะครับ 9.5 US Pro 4 จะอยู่ที่200 200 เป๊ะๆ200ถ้วนๆเลยนะครับขณะที่ Edge Tokyo 163 กรัม ต่างกันเกือบ 40 กรัมครับ ต่างกัน 37 กรัมนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ตัว Pro Edge Tokyo นะครับก็จะได้เปรียบถ้าเรามองว่าน้ำหนักเบาแล้วจะดีนะ ก็ผมพูดแค่ว่า Edge Tokyo มันเบากว่าแล้วกันนะครับ แต่การวิ่งก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะตัว Stack High นะครับ ตัวนี้ ส้นเท้านะครับ ส้นเท้าของ Pro 4 39 นะครับ ด้านหน้า 33 drop 6 นะครับ ขณะที่ Edge Tokyo ส้นเท้าจะอยู่ที่ 39.5 ด้านหน้า 34.5 นะครับ เพราะฉะนั้น drop 5 drop ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่เวลา feeling วิ่งเนี่ยรู้สึกต่างเนาะ ตัว midsole นะครับของตัว Pro 4 จะเป็น Lightstrike Pro นะครับที่เป็นโฟมตัวใหม่ด้วยนะ จูนมาใหม่ให้มีความนุ่ม นุ่มสุดเนาะนุ่มสุดเด้งสุด คือนุ่มเด้งเลย feel อย่างนั้นเลยนะครับ ขณะที่แทรกกลางเนี่ยตัวคาร์บอนนะครับจะเป็นแท่ง Energy Rod เป็นลักษณะ 5 5 ง่ามอย่างนี้นะ มาถึง Edge Tokyo นะครับจะเป็นโฟม 2 ประเภทเป็น super shoe ที่ใส่โฟม 2 ประเภทนะครับก็คือ super foam อย่าง FF Leaf นะครับนี่ FF Leaf อยู่ด้านบนสีขาวขาวขาวจั๊วเนี่ยแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็น FlyteFoam Blast Turbo นะครับ FlyteFoam Turbo ก็จะให้ความแน่นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น feeling ต่างกันนะครับ ถ้าเทียบในการสวมใส่เดินเหยียบเนี่ยเราจะ สัมผัสได้เลยว่า Pro 4นุ่มนุ่มชัดเจนนะครับ นุ่มแบบนุ่มจนแบบนุ่มจนยุบยับยุบยับอะเวลาเดินนะครับ ขณะที่ โตเกียวเนี่ยผมว่าก็นุ่มนะผมมีความรู้สึกว่า Edge Tokyo ก็ได้ feeling นุ่ม แต่มันมีความแน่นกว่า firm กว่านะครับ แล้วก็มันไม่มีอาการยุบยับยุกยิกนะครับ เพราะว่าสังเกตว่าของโตเกียวเนี่ย Edge Tokyo เนี่ยช่วงโฟมช่วงส้นนะครับ มันจะเป็นโฟม FF Turbo นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีความแน่นกว่า มันจะไม่เหมือนกับ Pro 4 ที่ Lightstrike Pro ทั้งก้อน เพราะนั้นเวลาเจอโฟมนุ่มๆเนี่ยเวลาเดินเวลาวิ่งช้าๆเนี่ยตัว Pro 4 มันก็จะมีการยุบยับยุบยับมากกว่านั่นเองนะครับ มาถึงพื้นเท้านี่พื้นเอาโซนะครับ Pro 4 จะเป็นยาง Light Traction นะครับนี่ Light Traction ผสมกับ ตัว Continental นิดๆข้างบนนะครับ ความทนหายห่วง ความหนึบหายห่วงเช่นเดียวกันนะครับ ขณะที่ตัวโตเกียว Edge Tokyo นะครับจะเป็น ASICS Grip นะครับ ความทนหายห่วง ความหนึบหายห่วงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวเอาโซสองคู่นี้ผมว่าให้เป็นเบอร์ต้นๆ เท่าๆกันนะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเทียบความทนเนี่ยผมแอบมองว่า Pro 4 น่าจะทนกว่าสักนิดหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าพื้นที่ส่วนที่มันเปลือยโฟมเนี่ย Pro 4แทบไม่มีเลยนะ เป็นยางเต็มเลยนะตรงนี้ตรงนี้เต็มเลย ตัวที่เป็นส่วนของโฟมLightstrike Pro เนี่ยแทบจะไม่สัมผัสพื้นเลย มีนิดเดียวเอง ตรงนี้นิดนึงแล้วก็มุมตรงนี้ก็น้อยนิดนึงนะครับ ขณะที่ตัว Edge Tokyo เนี่ยมันจะเปลือยโฟมเยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวิ่งเยอะๆ วิ่งใช้ไปนานๆ แล้วก็คนที่แบบอาจจะวิ่งแบบตวัดเท้าแรงๆเนี่ย ตัว Edge Tokyo ก็อาจจะเรียกว่าสึกหรือว่าเสียหายได้มากกว่า Pro 4นั่นเองนะครับ ตัวความกรอบผมว่าไม่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ดีไซน์ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงกลางเท้าเนี่ย ผมว่าโตเกียวมันดูกว้างขึ้นเมื่อเทียบกับปารีสด้วยเนาะแต่ถ้าเทียบกัน2รุ่นเนี่ยผมว่าพอๆกันว่ะ พอๆกันหน้าเท้าเนี่ย Pro 4ตรงเนี้ยเยอะกว่าพื้นที่เยอะกว่านะครับพื้นที่สัมผัสพื้นบริเวณด้านหน้าเนี่ยสังเกตว่ามันจะป่องออกมาเนี่ยยื่นออกมาตรงบริเวณนี้เลยนะ ขณะที่เนี่ยผมลองเทียบให้ดูเนาะบริเวณหน้าเท้านะ Pro 4จะกว้างกว่าชัดเจนมีพื้นที่ในการตบเท้าหรือว่าเหยียบเท้าด้านหน้ามากกว่า Edge Tokyo อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ของ Pro 4เนี่ยก็จะมีการเฉือนเว้าโฟมด้านในนะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหานะเฉือนด้านในแต่ว่าจังหวะลงเท้าเนี่ยรู้สึกว่าชิ้นส่วนโฟมบริเวณด้านหน้ากับตรงเนี้ยมันค่อนข้างสมมาตรอ่ะมันไม่ได้แบบเว้าแล้วก็รู้สึกว่าสูญเสียรู้สึกว่าจะพลิกล้มอะไรอย่างนี้นะครับขณะที่ตัว Edge Tokyo จะเรียบๆเลยนะครับถ้าพูดถึงความมั่นคง เดี๋ยวไปบอกแล้วกันนะนี่ก็จะเป็นสเปคเปรียบเทียบรวมๆแล้วกันส่วนราคา ราคาก็ต้องบอกกันเลยว่าโตเกียวแพงกว่าพอสมควรเลยเนาะ Pro 4 8,000 ตลอดกาลเนาะ 8,000 ทุกรุ่นทุกสีแต่ไหนแต่ไรนะครับขณะที่ Edge Tokyo นะครับ Edge Tokyo ขยับราคาขึ้นมานะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ 9,200 บาทนะครับ 9,200 บาทก็แพงกว่าพอสมควรเลยเนาะแพงกว่า Pro 4 1,200 บาทนั่นเองนะนี่ก็จะเป็นสเปคแล้วก็ความรู้สึกเนาะพูดถึงสเปคแล้วก็ความรู้สึกของการสวมใส่อะไรต่างๆด้วยนะครับทีนี้ การใช้งานบ้างเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังครับว่า2คู่นี้แตกต่างกันยังไงครับ มาพูดถึงความรู้สึกของการใช้งานกันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่า มันเป็น2คู่ที่ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกดีทั้งคู่เลยนะครับความรู้สึกดีพูดถึง Pro 4ก่อนแล้วกันเนาะพูด Pro 4เร็วๆเลยเนาะ Pro 4ที่รู้สึกดีคือผมเป็นคนที่ชอบความนุ่มครับความนุ่มชอบรองเท้านุ่มเป็นคนติดนุ่มพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น Pro 4เนี่ยมันถูกจริตมากโฟม Lightstrike Pro ของเขาเนี่ยคือเป็น feeling ที่แบบถูกใจอ่ะผมไม่ใช่สาย firm ไงปกติไม่ใช่สาย firm เนาะเพราะนั้นเวลาใส่แล้วมันรู้สึกแบบนี่คือ feeling โฟมที่ชอบอ่ะfeeling โฟมที่ผมรู้สึกประทับใจเลยนะครับ feeling ของเขาเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบนุ่มแล้วก็เด้งเนาะนุ่มเด้งกลิ้งนะครับแล้วด้วยความที่เป็นตัวEnergy Rod แท่ง Energy Rod เนี่ยมันให้มันรู้สึกว่ามันมีความ smooth แล้วก็กลิ้งนะครับขณะที่การส่งเท้าเนี่ยมันส่งได้แบบแรงเลยอ่ะนี่คือเป็นรองเท้าที่แบบถ้ากดเร็วๆนะผมว่ามันทำความเร็วได้ดีเนาะคู่นี้ผมเอาไป ใช้ในงาน KMS 5,000 ด้วยนะครับเป็นแบบ Time Trial นะครับก็วิ่งเป็นแบบพันเมตรอ่ะ1กิโลอ่ะวิ่ง1,000 เมตรใน track อ่ะคู่นี้ถ้ากดความเร็วเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหเอาเรื่องเนาะแต่ทีนี้ถ้าเป็น pace base หรือว่า pace แข่งที่ผมวิ่งทั่วไปเนี่ยก็คู่นี้ผ่าน10กิโลมา2สนามแล้วนะครับผ่าน half มา2สนามแล้วเหมือนกันนะครับเพราะนั้นมันจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งเท่านั้นเองที่ผมรู้สึกว่าติดใจคู่นี้ก็คือผมเมื่อยข้อเท้า ในความนุ่มของโฟมที่ผมชอบเนี่ยพอมันนุ่มใช่ไหมครับมันนุ่มปุ๊บเนี่ยตัวรองเท้าเนี่ยโดยปกติอ่ะผมเป็นคนที่วิ่งลงค่อนข้างลงปลายเท้าอยู่แล้วนะครับปลายเท้ากลางเท้าผมเป็นคนลงประมาณช่วงปลายช่วงกลางอยู่แล้วนะแต่เวลาจังหวะที่หมดแรงเหนื่อยผ่อนลดความเร็วเนี่ยมันก็ คล้อยมาข้างหลังบ้างนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เจอคือพอด้วยความที่โฟมมันนุ่มมากนุ่มมากเนี่ยเวลาวิ่งเร็วไม่มีปัญหาครับควงเท้ากดถีบเท้าส่งไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ที่วิ่งช้าหรือว่าผ่อนแรงลงมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยุบยับครับมันเมื่อยน่องอ่ะมันเมื่อยน่องเมื่อยข้อเท้า ตัวเนี้ยบอกเลยว่าติดอยู่เรื่องนี้เลยนะครับแต่เวลา feeling ถ้าแบบช่วงมีแรงช่วงจังหวะดีๆอ่ะวิ่งไปผมรู้สึกว่าโอ้โหโคตรดี Pro 4มันก็ยังเป็นลูกรักนะครับเป็นอะไรที่ผมแบบรู้สึกว่า โฟมมันดีอ่ะโฟมมันดีมันวิ่งดีนุ่มดีเด้งดีมีความกลิ้งส่งเท้าได้ดีมากแต่มันติดที่มันเมื่อย <laughs> วิ่งช้าอะไรเนี่ยด้วยความที่เป็นคนเท้าล้มด้วยนะเท้าล้มเนี่ยแล้วก็พอวิ่งช้าหรือว่าผ่อนช้าลงมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องเกร็งข้อเท้าถ้าเทียบในรองเท้า super shoe ในท้องตลาดเนี่ยผมมองว่าเผลอๆผมรู้สึกว่า โฟมนุ่มอ่ะชอบจริงแต่ว่าพอนุ่มเกินไปเนี่ยคู่นี้น่าจะแบบเมื่อยเท้าเมื่อยข้อเท้าอ่ะเมื่อยข้อเท้าเมื่อยน่องมากที่สุดแล้วเนาะเผลอๆขนาด Elite 2อ่ะ Endorphin Elite 2ผมว่านุ่มกว่านี้ยุบยับกว่านี้อ่ะผมว่าผมยังไม่เมื่อยเท่าตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมวิ่ง Pro 4เมื่อยสุดเนาะชอบนะชอบแต่เวลาอย่างวิ่ง half สมมติวิ่ง half เนี่ยไป2งานแล้วเนาะ10กิโลแรกเนี่ยยังไม่เท่าไหร่แต่พอเพิ่มไประยะแบบ เข้าสู่12กิโล13กิโลเท่านั้นแหละผมรู้สึกว่าผมเริ่มเมื่อยกับมันแล้วแล้วก็เจอไอ้ตรงเนี้ยมันกดตัวเอ็นร้อยหวายนิดนึงนะครับเพราะนั้นมันก็เลยเป็นข้อจุดหนึ่งแหละที่ผมรู้สึกว่า ติดใจคู่เดียวเลยคือแบบมันนุ่มติดใจข้อเดียวเลยมันนุ่มแต่ว่ามันเมื่อยมันปวดข้อเท้ามันรู้สึกว่า มันโยกเยกอ่ะมันยุบยิบนิดหนึ่งนะครับขณะที่ตัว Edge Tokyo เนี่ยบอกเลยว่านุ่มขึ้นสบายฝ่าเท้าขึ้นนะครับแล้วก็ยังคงความแน่น firm เพราะว่ามันมีโฟม2ชั้นเนาะเป็นโฟม FF Leap ที่มันนุ่มจัดๆด้านบนแล้วก็โฟม FF Turbo อยู่ด้านล่างนะ คือถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่าแบบลงเท้าเนี่ยผมยังเจอการเท้าล้มนะจาก Edge Tokyo เนี่ยแต่พอวิ่งไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันปังกว่า เทียบกับ Pro 4อ่ะผมรู้สึกว่ายังไง Edge Tokyo มันก็ firm กว่ามันลงแล้วมันแบบรู้สึกว่า แน่นๆมั่นใจลงแล้วแบบไม่เจออาการยิบอ่ะลงแล้วไม่จึ๊กลงไม่จึ๊กๆคือผมเป็นคนรอบขาไม่สูงด้วยเนาะรอบขาผมอยู่ที่ประมาณไม่เกิน170อ่ะ165 170อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอรอบขาไม่ได้เร็วไม่ได้สูงมากเนี่ยมันหมายความว่าเราจะเจอจังหวะที่เราแช่เท้าด้วย ถ้าคนปั่นรอบขาแบบรอบขา180 up 190เนี่ย มันไม่มีจังหวะแช่เท้าไงมันแตะไปแตะไปอ่ะแต่ผมเป็นคนที่165หรือว่าวิ่งช้าๆ half เนี่ยวิ่ง pace 6ครึ่ง pace 7เนี่ยก็รอบขาก็160สมมุติพอ160 165เนี่ยมันก็มีจังหวะแช่เท้าครับแช่เท้าเนี่ย Edge Tokyo มัน firm กว่ามันก็เลยแบบปุ๊บไปปุ๊บไปนะแล้วด้วยความที่มันเป็นลักษณะที่แผ่นติดพื้นด้วยนะครับมันก็เลยมีความกลิ้ง ส่งเท้ากลิ้งเท้านะครับลงก็กลิ้งเท้าถึงแม้เราจะลงส้นเหนื่อยๆล้าลงส้นเนี่ย เหมือนเท้ามันก็จะพยายามแบบขยับมาให้เราลงกลางเท้าอ่ะ แล้วมันก็นิ่งกว่ามันก็เลยวิ่งแล้วรู้สึกว่าสบายสบายฝ่าสบายข้อเท้าสบายน่องกว่านะครับและที่สำคัญคือมันเบากว่าพอเบากว่าปุ๊บเนี่ยมันก็เลยแบบไปแตะไปแตะไปแตะกลิ้งไปนะครับขณะที่ Pro 4 เนี่ยพอลงวิ่งช้าปุ๊บยิบ <laughs> วิ่งช้ายิบเนาะถึงแม้จะลงหน้าเท้าเนี่ยหน้าเท้ามันก็นุ่มเหมือนกันครับโฟมมันก็นุ่มอยู่ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งเร็วไม่เท่าไหร่แต่พอวิ่งช้าปุ๊บเนี่ยมันลงเท้าปุ๊บมีการแช่เท้ามันก็จะเจอจังหวะที่แบบโฟมมันยุบอะโฟมมันยุบและยกอะยุบและยุบอะยุบและยุบอะเพราะฉะนั้นพอมันสะสมเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่า Pro 4มันเมื่อยมากกว่านั่นเองนะครับในขณะที่ถ้าเทียบแล้วเนี่ย ตัว Edge Tokyo อ่ะผมว่ามันดิบมัน คือตบเท้ากลิ้งเท้าดีดเท้าได้เร็วกว่าวิ่งสนุกกว่านะครับขณะที่ความ Pro 4เนี่ยมันจะได้เรื่องความนุ่มความเด้งที่ผมว่าโฟมมันเด้งกว่าผมว่าโฟมมันเด้งกว่า Edge Tokyo นะแต่พอทุกอย่างมันผสานกันเนี่ยผมเลยรู้สึกว่า Edge Tokyo มันซิ่งกว่ามันกว่านะครับขณะที่ความมั่นคง ผมพูดเป็น2อย่าง2เรื่องเนาะเรื่องอาการเท้าล้มเนี่ยผมรู้สึกว่า Edge Tokyo ล้มกว่านะ Edge Tokyo มีอาการบิดล้มมากกว่าแม้จะรัดไล่เชือกอะไรแน่นแล้วเนี่ยผมว่าอาการบิดเข้าในของ Edge Tokyo มีมากกว่า Pro 4แต่พูดถึงความมั่นคงอีกอย่างหนึ่งก็คือความมั่นคงในการวางเท้าแล้วมันจะนิ่งเนี่ยผมรู้สึกว่า Edge Tokyo วางเท้าได้นิ่งกว่าครับเพราะว่า Pro 4มันลงเท้าแล้วมันยุบยับลงเท้าแล้วมันยุบยับนั่นเองนะครับนี่ก็เป็น feeling ข้อแตกต่างแล้วก็ความรู้สึกของผมนะครับคือต้องบอกกันเลยว่า ถ้าจะเทียบกัน2คู่เนี่ย character มันค่อนข้างต่างกันชัดเจนนะครับตัว Pro 4จะเป็นสไตล์นุ่มเด้งเนาะนุ่มเด้งแล้วก็กลิ้งด้วยแหละแต่ว่า character ของเจ้าโฟม Lightside Pro เนี่ยมันสไตล์กดแล้วก็นุ่มเด้งออกไปมากกว่านะครับขณะที่ Edge Tokyo เนี่ยผมว่ามันก็สไตล์ Cadence นะครับตามที่ ASICS เขาระบุไว้เนี่ยแต่ด้วยตัวโตเกียวมันเปลี่ยนโฟมมาเป็น Leaf ด้วยเนี่ยโฟมมันก็เลยมีความนุ่มเด้งด้วยนุ่มขึ้นเด้งขึ้นด้วยนะครับมันก็เลยทำให้คู่นี้ วิ่งมันกว่ามันวิ่งแบบในสไตล์ผมเนาะที่วิ่งไม่ค่อยเร็วเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว Edge Tokyo เนี่ยมันวิ่งแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจวิ่งแล้วรู้สึกว่าดีดเท้าติดเท้ามากกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น2คู่นี้คือแบบ ผมก็เลือกยากเนาะเลือกยากนะคือต้องบอกกันเลยว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ย ตัว Pro 4เนี่ยผมว่าถ้าไม่นับเรื่องความไม่มั่นคงของเขานะผมว่ามันวิ่งได้แบบตั้งแต่ช้ามากๆอ่ะ pace 8 pace 7 pace 6 pace 5 4 3ไปได้หมดนะครับคือติดแค่ว่าพอช้าปุ๊บมันยุบยับเนาะแต่ว่ามันจะรู้สึกว่าวิ่งแล้ว มันนุ่มมันใส่แล้วรู้สึกว่าความนุ่มเนี่ยมันทำให้เราสบายนะครับขณะที่ Edge Tokyo ถามว่าวิ่งช้าได้ไหมผมว่าก็ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าซิ่งสมมุติว่าขับเร็วๆอยู่เนี่ยรู้สึกว่าขับเร็วๆวิ่งเร็วๆเนี่ยตัว Edge Tokyo เนี่ยมันเร่งมันเร่งพุ่งขึ้นดีครับแต่เวลาพอผ่อนช้าลงมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะหนืดกว่าเนาะเพราะว่ามันจะเริ่มไม่แบบไม่ได้เด้งเท่าตัว Pro 4ครับ Pro 4วิ่งช้าเนี่ยเรายังรู้สึกได้ว่าถ้าถึงแม้จะวิ่งช้าแต่ Pro 4เนี่ยถ้าเราแบบมีการลงเท้าแล้วก็เทตัวไปข้างหน้านิดนึงเนี่ยถึงแม้จะช้าเนี่ยแต่โฟมมันนุ่มแล้วก็เด้งกว่ามันก็เลยส่งกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น2คู่นี้ก็ตอบโจทย์ที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานส่วนเรื่องความสวมใส่สบายเนี่ยผมว่า ถ้า Edge Tokyo เนาะมันปรับปรุงรอบข้อเท้าสักนิดนึงอ่ะผมว่า Edge Tokyo มันจะภาพรวมจะสบายกว่าด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากว่าตัว Pro 4เนี่ยมันระบายอากาศได้ดีไม่เท่าแล้วก็ติดปัญหาตรงเนี้ยที่มันกดข้อเท้าตัวเอ็นร้อยหวายเรานิดนึงนั่นเองนะครับเพราะนั้นก็แล้วแต่คนมองเนาะถ้าถามผมในกรณีมือใหม่เนาะมือใหม่ที่แบบอยากได้รองเท้า racing และกำลังมองเปรียบเทียบ2คู่เนี่ยในมุมส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามือใหม่ไป Pro 4ดีกว่าเนาะไป Pro 4ดีกว่ารู้สึกว่าโฟมมันเป็นมิตรกว่านะครับมันนุ่มกว่านะครับเพราะถ้าเทียบกับตัว Edge Tokyo นะครับผมรู้สึกว่า Edge Tokyo มันดุกว่ามันดุมันดิบกว่ามันต้องซิ่งมากกว่า เอาจริงๆนะถ้าเทียบถ้าผมแบบคิดแทนหรือว่าลองเป็นผู้เลือกแทนเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเริ่มวิ่งและอยากได้รองเท้าซิ่งๆไปใช้งานเนี่ยรู้สึกว่า Pro 4มันจะเป็นมิตรกว่าแล้วก็ราคาก็ถูกกว่านะครับความทนทานในระยะยาวนะครับผมก็คิดว่าภาพรวมไม่ว่าจะเป็น upper กาวเกิลพื้นอะไรเนี่ยผมว่า Pro 4มันก็น่าจะทนกว่า Edge Tokyo ในมุมผมนะจากประสบการณ์ที่ไม่เยอะหรอกแต่ว่าในความคิดผมเนี่ยผมรู้สึกว่า Pro 4มันจะเป็นมิตรกว่าแล้วก็ทนกว่านะครับขณะที่ Edge Tokyo เนี่ยผมว่ามันซิ่งกว่า มันเหมาะกับการซิ่งมันเหมาะกับความเร็วความแรงมากกว่านั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในมุมผมละกันในมุมผมถ้าจำเป็นจะต้องเลือก2คู่นี้ไว้คู่เดียวนะครับที่ผมรู้สึกว่าปีนี้ของปีนี้รองเท้า super shoe นะ ถ้าต้องเลือกคู่เดียว ผมเลือก คิดว่าผมจะตัดจบใช่ไหมโอเคผมเลือก Metaspeed Edge Tokyo ครับ